Chapter 2เลย <laughs> ไอ้ chapter part 2เลยอ่ะ เอ้ยมี stamina ชิบหายแล้วมัน
Chapter 4 part 2
มี <laughs> stamina ประมาณ ยัง
เฮ้ยมี stamina ก็ดีแล้วสิ
ทะเลเลย
จะได้หนีไอ้พวกนั้นได้
ไม่ดีถ้ามี stamina แสดงว่าผีมันจะเดินแบบ speed เว้ย speed force เว้ย มันจะเดินแบบ speed force เลย
โอ้เรากลับมาที่เดิมกัน อีกแล้วนะ
ว้าว ก็ดีนะ ก็ <laughs> เราออกไปไม่ได้ด้วย
Chapter เดิม มันอันเดิมเลย
<laughs> เฮ้ยฉันรู้สึ
ภาษาอะไรน่ะ
กกำลังโดนเดจาวู ฉันไม่เคยเจอ
เดจาวูคืออะไรอะ
เพื่อนที่หายไปเลย ฉันรู้สึกว่าพ่อของฉันมันจะ
นี่มัน จอนนี่
น่าจะโอเคในตอนสุดท้ายนะ
นี่มันจอนนี่
โอ้
เปิด เปิดเลย
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีเสียง ผีโหลดไม่ทันโอ้ยวายวาย
นกพิราบไงวะ
มันก็แค่นกไง
เธอว่าตรงนั้นมันจะแบบลากเราขึ้นไปด้านบนแล้วก็ jump scare ไหม รู้จักไอตัวนั้นไหมใน Left 4 Dead อะไอตัวที่มันดึงเรามาจากด้านสูงๆอะ
ไม่อะ
ทำไมตรงนี้เป็นอ๋อพื้นธรรมดา
มันเปลี่ยนไปนะ
นี่ก็เอ้ยเดี๋ยว
ตรงนี้ต้องสระว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ
เปิดอะไรได้ไหมเอ้ยเปิดได้วะ
นี่
Objective <laughs> เจอละ เฮ้ย
นี่เปิดได้หมดเปิดได้หมด
เขาเรียก The Butterfly Spirit ใช่ไหมเราอ่านมันว่า Buttercup เฮ้ย
เปิดด้วยครับใน Powerpuff Girl หรือเพลงกันแน่
ไม่ใช่เพลงเว้ยเพลง
เพลง
Do with some
ไม่ไปทางนี้ก่อน โอ้เจอแล้วหนึ่งอัน Buttercup
เมื่อกี้เสียงอะไร เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีล็อกเกอร์แสดงว่า
เฮ้ยแอบด้วยแอบด้วยเฮ้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
<laughs> มันมีล็อกเกอร์
ปิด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 
ปิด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 
เดี๋ยวมีเสียงหัวใจอยู่ โอเคไปละ
ยัง
ไม่หน้าจอไม่สั่นแล้วนี่
เสียงเดินเมื่อกี้ เสียงเดินแบบคือ
ไอ้เหี้ยแอบตู้เดียวกันทุเรศมากเลยอ่ะ
เหมือนมันคลานอยู่อะ
เฮ้ยมา
เฮ้ย เข้ามา
ปิดปิดปิด ปิดไฟ
ตัวอะไรอะเมื่อกี้เดอะเมดป่ะ
มองไม่เห็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปึ๊บ
บอกว่าอย่าเพิ่งไง
ออกไปเล่าอีกสักครั้ง
มันมาละ
ตรงนี้ safe zone หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะในห้องไม่รู้ safe zone เปล่าแต่เข้ามาแล้ว เฮ้ยในห้องเป็น safe zone กู
อยู่ไหน
ในห้อง
ห้องอะไร
ห้องที่เธอแอบอะเมื่อกี้แล้วก็
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
ถ้าเปิดอยากรู้ว่ามันเข้ามาได้ไหมถ้าเราเปิด
เอานักเรียนมานั่งที่เร็ว นักเรียนมานั่งที่นักเรียนมานั่งที่
ห้องที่เปิดห้ามปิดประตูวันผูห้องที่เปิดประตูไว้ มันจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเปิดแล้ว
อยู่ไหนปันปันอยู่ไหน
เลี้ยวเลี้ยวอ่ะมันจะมีทางเลี้ยว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหว้าวว้าวว้าว
กูล่อไปให้หน่อยกำลัง
โอ้ safe zone ยิงด้วย
ไป
อ๋อถ้าเจอผีหน้าจอมันจะแบบวืดเลยเว้ยมันจะเดจาวูเลยเว้ย
แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในละแวกที่เราอยู่อ่ะมันก็จะแบบมันจะมีเสียงหัวใจตึกตึกแต่ถ้าผีมามันก็จะแบบหน้าจอสั่นแบบโป้ง
ใช่ ไม่ ไม่มันจะเดจาวูเลยเว้ยแบบ หน้าจอแบบซูมอ่ะเอ้ยหน้าจอมันหดอ่ะ
หน้าจู What is mean หน้าจู
เธอต้องไปดูเว้ยเธอลองนึกถึงเวลาสปรินใช่ไหม ผีมันเป็นตัวดำๆอ่ะ <laughs>
The Maid ไง
ไม่ใช่
เราเจอกุญแจพู แต่ไม่รู้กุญแจเอ้ยห้องนู้นหรือเปล่ากุญแจ ห้องที่ล็อกอยู่อะ
โอ้ผีมาแล้วมาแล้ว เกือบเห็นไหมเห็นไหมตัวดำๆเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย มันโฟกัสแค่ข้างหน้าด้วยภู อย่างนี้ก็สวย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมจอเรารีบอ่ะ จอเราซูมแป๊บเดียว โอ้ย อ๋อถ้าจอเราซูมมันอะผีมันอาจจะโฟกัสเราก็ได้นะ
เออ ผีที่เราเห็นอะเราเดินผ่านหลังผีผีมันไม่สนใจเราเลยครูผีมันจะโฟกัสแค่ข้างหน้าที่เราเห็นมา
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เมื่อกี้มันเห็นเราหน้าจอมันเลยซูมเปิดได้ยังเอ้ยยัง
แป๊บนึงนะ ยังยังยัง ให้มันเดินผ่านหน้าเราไปสัก5 วิก่อน ผ่านไปปุ๊บ5 วิ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอทุกอย่างสั่นหมดเลย
ไปยัง
ครูเมื่อกี้เธอได้เข้าห้องที่เราอยู่หรือเปล่า
ได้ใช่ เอ้ย save เอ้า
ไปเก็บกุญแจยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ถ้างั้นก็ดีจาวูได้แล้ว
เดี๋ยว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 
ลาก่อย
ว้า ไอ้ผีใส่หน้ากากเหรอ
ใช่ เราจะตายโอ้ โอ
ก็เราเดินมาพร้อมเธอนั่นแหละ
้จะตายทำไม หรือว่ามันจะเอาไว้หลอกเราหรือเปล่า เนี่ยอีกแล้วโอ้
วู้ฮู้ฮู้ เปิดล็อกเกอร์ทุกครั้งเลยอะ เสียงใกล้มาก
มันมาแล้ว
อยู่กับเธอ
อยู่กับเราแต่กุญแจนี่เอาไปใช้ทำอะไรอ่ะ เราไปเปิดห้องนู้นไม่ได้ หรือว่าต้องตรงไปอีกหรือเปล่า รอแป๊บนะ
อยู่ในตู้ <laughs> มาไกลมาก โอ้ยหน้าจอสั่นมากสั่นมาก อื้ออื้อ
มันสั่นมากสั่นมากแต่ไม่มา
ตุ้ม
วัด
ระเบิดเลย <laughs> หน้าจอสั่น มาอีกแล้ว มันจะมา
ชั้นสอง สวย
หรือว่ามันไม่ใช่เสียง
เอ้ยชั้นสองมันก็ไปได้ภู
อะไรอะเมื่อกี้
เราตาย
<laughs>
อ๋อที่มันมีเสียงใกล้ๆเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
มันอยู่ชั้นสอง
เอาไหม
วิ่งไม่ทัน
ฐาน
เธอดูเราสิหกอันเนี่ยเราตาย10 กว่าครั้งแล้วนะภูหกอันเนี่ย
<laughs> แต่เราตายรอบเดียวแล้วเราไม่เก็บเลยเราอยู่แต่ในห้องอ่ะได้ยิน
อ๊ะ ทันไหมล่ะภู ทันไหมล่ะภู
มาให้
ทันไหมล่ะภู
เออ ไม่น่าเราติดล็อกเกอร์เลย
บอก
ติดล็อกเกอร์อะวะเราติดล็อกเกอร์
ก็เราเป็นคนล่อให้อ่ะโอ้เธอก็รอไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ฟ้าเราเดินติดล็อกเกอร์เลย เสียล็อกเกอร์ที่เราเปิดไหมอะ
วิ่งเลยไม่ต้องกลัวผี ไม่ต้อง เก็บไว้ให้ผีหรอกกู เข้ามาแอบแล้ว
มาเหรอ
นี่ไม่มา ไปเราไปชั้นสองละ
เฮ้ยรอด้วย
โอ้ ไม่ก็
นั่นอะไรอะ
โดนแล้ว
เฮ้ยกลับดีกว่า
เอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้
กลับดีกว่า
โอ้ โอ้เออ เออเกือบตาย เสียงใกล้มาก
เอาใกล้มา
ต้องเห็นก่อนวิ่งนะภูเชื่อเรา อยู่ไหน ได้เดินตามเรามาหรือเปล่า
มาหาเธอแล้วเนี่ย เอ้ยกุญแจอีกแล้ว
เก็บไปเลย
กุญแจหนึ่งยังไม่ได้เก็บเลยขายยังอะ
นี่ ไม่รู้ไขที่ไหน
ไปเก็บ โอ้ย
ดูก่อนมันไปชั้นไหน มันชอบขึ้นชั้นสองอ่ะเป็นอะไร
มันชอบชั้นสองไง
คือต้องดูตรงนี้ด้วยนะนี่คือทริคการหนีผีดูตรงเนี้ย ถ้าผีมันอยู่แถวนี้มันก็จะเห็น
อย่างน้อยก็หนีนะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้ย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  โอ้ย
มาจากทางไหนวะ โอ้หลังเลยพู
ตายไหม
ตายที่
กลับมาที่เดิมด่วน
ไปกุญห้องกุญแจสองเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่กุญแจสองอ่ะ
แล้วห้องอะไรอะ
ไม่รู้
ก็ห้องกุญแจสองไง รู้ได้ไง
มันขึ้นมันขึ้น
ว้าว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  มันชั้นหนึ่ง มันกำลังจะตามเราเมื่อกี้
ชั้นหนึ่งเหรอ
เราโดนล่า
สวย
มันก็เลยล็อกเราไว้ เสียงอยู่ใกล้เราอยู่
ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเนี่ยบูเอาดี
มันอยู่ชั้นหนึ่งเมื่อกี้ชั้นหนึ่งแน่ๆเว้ย ถ้าชั้นสองมันคงไม่ล่าเราหรอก
ๆไม่ใจนะ
เราจะเรียกโหมดนี้ว่าโหมดล่าแล้วกัน
เฮ้ย
เวลากดชิปมันดีเลยยังไงไม่รู้อะรู้สึกไหม
ไม่อะ มันจะแบบมันจะค่อยๆวิ่งไงภูเหมือนจริงเหมือนในชีวิตจริงอะภู
มารับเราที่ห้องกุญแจหนึ่ง
แบบอยู่ๆจะเร็วแบบนั้นเลยอะภูไม่ใช่ต้องชาร์จก่อนอะ
ใช่ <laughs> ไม่ช้าเลย
เลยอีกสอง
เสียงมันแบบเหมือนมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านบนมันอยู่ทุกที่เลยอะวัน
มันอยู่ชั้นหนึ่งเพราะว่าเสียงมันใกล้เรามากแต่ว่ามันไม่อยู่
เดี๋ยวเราเอากุญแจไว้ให้ ถ้าเรายังอยู่ดีนะ
ลาก่อย เราไม่อยู่ดีแล้วภู
<laughs>
ถ้าวิ่งทางตรงอ่ะเราจะแพ้ผีภูแต่ถ้าจุกอ่ะแบบวิ่งเลี้ยววิ่งขวาอะไรแบบเนี้ยจะวิ่ง
ลงมาชั้นหนึ่งแล้วบอกด้วยโอเคไหม
เดี๋ยวเดินไปดูให้
โอ้ว้าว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 
มันลงไปชั้นหนึ่งแล้วมันลงไปชั้นหนึ่งแล้ว มันอยู่ที่บันไดเลยภู
ว้าว เดี๋ยว stamina จะหมดไม่ อย่าเฮ้ยมันตาม
ไม่ต้องแล้ว
มาอยู่ใน safe zone เลยฟัน
ไม่ต้อง แล้ว ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเราเก็บกุญแจได้ครบแล้วยังไงล่ะ
มันตามมา safe zone เลย
อ้าวแล้วกุญแจหนึ่งมันมีไว้ทำไมอะเธอได้เปิดแล้วเหรอ
ไม่
อ้าว แล้วกุญแจหนึ่งกับกุญแจสองมีไว้ทำไม ในเมื่อผ่านได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย
ปันเมื่อกี้มันตามเข้ามาใน safe zone เลยที่ห้องกว้างๆอ่ะมันตามเข้ามาเลยเว้ย มันน่าจะออก
ใช่เหรอ
ไม่ได้อ่ะใช่มันตามเข้ามาในห้องกว้างๆลิกกี้แรดเรายังอันนั้นอยู่เลย
เมื่อกี้แค่แต่ไอ้นั่นสนุก <laughs> ฉากไฟบอสอย่างมันเลย
อุ้ย
เข้าไปยังไง